อ่ะครับวันนี้มาอยู่ในเกม Harry Potter Magic Awaken นะครับวันนี้มาอยู่กับการ์ดที่เรียกได้ว่าโหดโคตรอวดาเคดาฟราครับสามารถยิงทีเดียวตายได้เลยครับผม ซึ่งความโกงนั้นมาพร้อมกับเงื่อนไขครับเราต้องทำการกำจัด monster ทั้งหมด4ตัวด้วยการ์ดคำสาปพิฆาตเพื่อเก็บ stack ให้ครบ4อันนะครับผมถ้าเราเก็บ stack ครบ4แล้วก็มันก็จะมีควันแบบเหม็นเขียวรอบๆตัวเรานั่นหมายความว่าคาถาพิฆาตหรืออวาเคดาฟาของเราพร้อมใช้แล้ว ถ้าใช้โดนก็จะหล่อเท่เหมือนช็อตนี้นั่นเองครับผมร้อนร้อนเกือบตายเลือดเหลือนิดเดียวโอ้แล้วยักษ์มาเราบิงไปเราจะโดนทุบตายไหมเนี่ยวัดไปเลยละกันมาอวาเคดาฟาว้าว โอ้ยเจ็บโคตรลำบากจัด ลองเล่นการ์ดวิ่งมาเล่นการ์ดแล้วสวยปั๊บ เกมพลิกเฉย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเล่นยากขนาดไหนสำหรับคาถาอาคาวาราเคดาฟราของเรา <laughs> แค่คิดก็ปวดหัวแล้วโอ้โห ตาแรกเขาก็ชนะมา11ตารวดเราเจอคนชนะ11ตารวดครับ มาจากบ้านแดงซะด้วยกิฟฟินดอร์ครับวันนี้ โอเคเดี๋ยวลองดูจะไหวหรือเปล่าเริ่มมาระวังดีเฟอร์กันเลยครับผมช่วยเร่ง mana ครับ เป็นตัวตุ่นชอบขโมยทอง ปล่อยบางมุมมาแล้วก็ปล่อยพายุไปก่อนโอเคระวังเด็กผู้หญิงไปครับช่วยเพิ่ม mana เหมือนกันเอาวาเคดาฟาเราไล่6ครับใช้ mana เยอะจัดโอเคได้แล้วเราจะกลายไอ้ถ้วยนั้นก่อนเลยอุ้ยมันเอาตัวบังเฉยไอ้ถ้วยน้ำต่อเลือดเราฟรีครับแล้วมันปล่อยฝาแฝดนี่มาแต่เรามีการก๊อปปี้การเวทมนต์ที่ใช้ล่าสุดอยู่ครับแต่ไล่เพิ่มขึ้นหนึ่งพาไปก่อนโอเคสวยงามได้มาหนึ่งแตกแล้วผมถือว่าได้อยู่ครับตอนต้นเกมโอ้โหแต่เลือดเราไม่ได้นะอันนี้ เจ็บจัด โอเคได้อยู่เรามีฮิว โอเคโอ้โหเด็กผู้หญิงเราตายไปแล้วครับเฟอร์เราก็ตายไปแล้วเราอาจต้องเคลียร์ครับมันเยอะเกินไปโอเคใช้พายุเคลียร์ การที่ดีมากครับสำหรับพายุเคลียร์เป็นหมู่ก็สวยเอาเรื่องจัดโอเคฝ่ายเล่น deck แบบเน้นสแปมแล้วก็วางระเบิดครับแล้วมันมีทหารทองอีกโอ้เหลือเชื่อโหดเกินเป็นการที่สามารถสุ่มฟรีได้ตอนนี้นะผมหารีสุ่มได้อันนี้โอเคเราเรียกแฮกกิตมาก่อนเพื่อเอาไว้ดีครับโอเคซึ่งแฮกกิตจะมีเลือดครับผมเอามาแทงให้เราได้โอเคเราพาไปก่อน ป๊าบโอเคใครดึง stack หรือเปล่าโอเคได้อยู่ เรายื้อไปก่อนครับเลือดเรายังเหลืออยู่ โอ้ยอีกฝ่ายมันสแปมอย่างต่อเนื่องครับ ไอ้ฝ่ายมันก็ใช้ deck ด็อบบี้เหมือนกันครับผม blink ได้ครับเวลาเดินครั้งที่2จะสามารถ blink ได้ครับโอเคเราพาไปก่อนอุ้ยโอ้โหติดแมงมุมแต่ได้อยู่ไม่เป็นไรไข่ครั้งเดียวโอเคครั้งเดียวเท่านั้น เราเหลือแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับ เราต้องเอาตัวรอดครับ deck นี้เราต้องแบบต้องยอมให้เขากระทำเราไปก่อนครับต้นเกม แม่เป็น deck กัดฟันกำหมัด โอเค เราฮิวไปก่อนครับฝ่ายไม่ทำอะไรเยอะครับโอ้โหไล่ทหารมาอีกแล้วโอเคเราอีกรอบเดียวพาไปโอเคครบแล้วมาแล้วครับกลิ่นเหม็นเขียวของเราพร้อมที่จะประหารศัตรูแต่ตอนเนี้ยต้องหาจังหวะก่อนโอเคลังวางมาฟอยก่อนครับผมการ์ดทองสุดโหดของเราแล้วก็เคลียร์มอนเยอะๆไปก่อน พักไปก่อนไหวโอเค อีกฝ่ายเขาก็พยายามยืนหลบครับยืนหลบด้านหลัง เพื่อไม่ให้ตัวเองโดนผ่าครับผม เราต้องหาจังหวะใช้อาคาดาเคดาไฟได้อุ้ยแล้วมันวางอย่างต่อเนื่องอาหารทอง4ตัวบ้าไปแล้ว โอเคเราโยกมาข้างล่างครับ โอเคเราต้องหาจังหวะวิจังหวะนี้ได้อยู่เนี่ยอุ้ยคนเล่นการไปโอเคโยนไปเลยละกันอาราเคดาฟ้าเปี้ยงสวย ใช้จังหวะที่เขากำลังเล่นการครับเล่นทีเผลอ สวยงามจะจัดโอ้รอบนี้เจอพอๆกันครับวิน3 stack บ้านแดงอีกแล้ว แม่บ้านอุ้ยอย่างกับแฮร์รี่ครับคนนี้ บ้านกิฟฟินโดนั่นเองนะผมส่วนเราบ้านสลิธีรินมาดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่าครับสำหรับคนนี้ครับอุ้ยมีออร่าเขียวเหม็นเขียวเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าเขาก็มีอวาเคดาฟ้าครับหรือไม่ก็การ์ดอะไรสักอย่างน่าใช่โอเคผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคหาไปก่อนไปครับ1ศพ ได้ไปแล้วครับ1 stack ครับผม โอเคเรามีขนาดวิมังกรตัวนี้เรายิงเทียวตายเปล่าเนี่ย โอ้ตีแรงอยู่เนี่ยมังกรเอาเรื่องจัดอุ้ยมีเล่งไงมังกรตัวใหญ่ด้วยเอาเรื่องเกินโอเคลองผ่าตัวล่างเพื่อเอาชัวร์ ปาเข้าไปเอ้าวิ่งโหโดนเทียวตายเหมือนกันนะมังกร บังเอิญไปโดนเฉยอย่างงงโอเคจะได้อยู่ครับ โอ้อันนี้เราน่าจะรับมือได้อยู่สบายๆครับอุ้ยโหไม่สบายแล้วมันเสกทหารมาอีก <laughs> มีกันทุกคนเลยปะเนี่ยเจอแทบทุกตาเลยครับ โหดเกิน โอเค เกือบโดนโอเคครับอาคาราฟ้าเรามาแล้วแต่อยู่ตายไม่ขาด อุ้ยรอบนี้เร็วจัด3แตกอย่างรวดเร็วครับสบายสบายอย่างนี้รอครับไล่7โอเคอุ้ยเดี๋ยวแฮกิตมาก่อนซิ่งเลยซิ่ง เป็นไงเป็นไงแฮกิต แบบบิดซิ่งพาไปโอเค สวย โอเคเราพร้อมแล้วตอนนี้เราพร้อมแล้วสำหรับการกำจัดศัตรูวิแต่อีกฝ่ายมีบิงอ่ะใช้ยากเหมือนกันครับเราต้องรอจังหวะผม เดี๋ยวเคลียร์มังกรมาก่อนตีแหละอุ้ยมันเสกมาอย่างต่อเนื่อง เราต้องหาช่องโหว่ครับช่องในการโจมตี โอเคแต่อีกฝ่ายไม่ค่อยมีอะไรป้องกันครับโล่งๆ ตอนนี้เรารอครับรอไล่6สวยโอเคได้เปล่าลองดู ไว้ใจเลยละกันอดาคินาฟ้าอุ้ยเขาเดินหลบเฉย ชิปแล้วได้อยู่ยังมีโอกาสครั้งหนึ่งหุยเขาเพิ่งวางไว้ใส่เลย ป้า เกือบ เกือบจุงอะ มาตอนนี้ผม rank Silver แล้วครับ oh my god ไอ้นี่มันชนะมา10 ตารวดครับ ซิลิทลีนเหมือนกันบ้านงูเขียว โอ้จะไหวหรือเปล่าเนี่ย Silver ครั้งแรกด้วยอุ้ย map เป็นผักรู้ครับ map Silver เอาเรื่องจัดอยากขึ้น rank สูงๆเลยอยากรู้ map มันจะเปลี่ยนเป็นแบบไหนบ้าง โอ้วันนี้ map แบบเอาเรื่องเลยมีเปลี่ยนอย่างนี้ดีครับโอเคเราพร้อมแล้ว ไม่ทำอะไรระวังตัวตุ่นก่อนเลยละกันช่วยเพิ่ม mana ครับหาตังค์เป็นตัวตุ่นชอบขโมยตังค์โอเคยิงไปก่อนป๊าบอุ้ย
Now you're in trouble.
ไม่ตายเฉย ชิปละ อย่างนี้คือเสียจังหวะเสีย turn เสียเวลาโอเคพาไปก่อนโอเค ยื้อไปก่อนครับผม เราต้องสลับการ์ดขึ้นมาให้ได้ก่อนครับสลับอวาเคดาฟา เอาไงดีวะเนี่ยหลบมุมก่อนแล้วพาออกไปสวย ได้อยู่ เลือดเรายังไม่เสียเยอะมาก ไม่เสียเยอะมากก็เย่แล้วหมดไป 30% แล้วเนี่ย <laughs> โอเคต้องใจเย็นครับเล่น deck นี้เราต้องใจเย็นพลาดแล้วพลาดเลยครับผม แต่พลาดอีกไม่ได้ครับเสี่ยงเกินอู้ไม่ทันเลยเนี่ยโอเค พาออกไปก่อน ก็กำจัดทิ้งก่อนครับโดน damage เยอะไม่ดีครับผม วิมันฮิวอีกเหลือเชื่อโอเคเดี๋ยวตัวนี้เราใช้อวาเคดาฟลาเก็บครับผม โอ้คาถาพิฆาต มันเล่น combo นี่ไอ้ระเบิดเนี่ยฮะชอบเล่นกระจัง โอเค1 stack ครับ ยังไม่สายหรือเปล่าครึ่งหลอดแล้วเรายังมีเฮกิตอยู่สิ่งนักบิดครับสิ่งนักบิดแห่งโลกเวทมนต์แล้วมันเอาทหารมาอีกแล้วเหลือเชื่อโอเคพาเอาไปก่อนทหารอันนี้มันไม่ค่อยน่ากลัวมากครับมันแค่ถึกอย่างเดียวตีแรงแต่มันเดินช้าจัด มันยังมีโอกาสสวนอยู่ โอเค ใช้การ์ดไปก่อนครับใช้การ์ดเล่นๆไปก่อนต้องการอวาเคดาฟ้าขึ้นมือครับอีกใบหนึ่งโอเค อันนี้รอ6 mana ผม โอ้มาเสพอย่างนี้ต้องเคลียร์ก่อนไม่ได้ ถ้าเราโดน damage นี้เราอาจจะตายได้ครับโอเคซิงออกไปก่อนอู้มาตามมายิงไอหมอนี่มันไร้กาจสุดๆโอเคเคลียร์ไปก่อน โอเคไปแล้วหนึ่ง โอเคสวยยิงนิเฟอร์ บ้าไวโอ้ยมันวางกล่องมาบังเฉยแต่ก็ได้ stack อยู่ครับเราขายแค่2 stack เท่านั้น อู้แต่เลือดเราเหลือประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ พาไปก่อนโอเคเหลืออีก1 stack เท่านั้นครับยื้อไปก่อนปล่อยบาฟอยไปครับการ์ดทองของเราสุดโหด โอเคจุดอ่อนของบาฟอยถ้าบาฟอยเราตายอีก2ตัวข้างหน้าก็ตายไปด้วยครับลืมชื่ออีก2ตัวมันชื่ออะไรโอเคพักไปก่อนครับ โอเคใกล้แล้วไล่6ได้อยู่ตานี้น่าจะได้อยู่เอาเรื่องอยู่โอเคพาไปเอาวะเคลับฟ้าอุ้ยสวย มาออร่าเบียนเขียวมาแล้วขอประหาร โอเคครับเดี๋ยวเราวนกายอีกรอบหนึ่งก่อน มันไม่เห็นเราครับเราแอบอยู่ในหมอบศัตรูจะไม่เห็นเรา ผ่า มันมีฟ้าผ่าด้วยตายเหอะอุ้ยโดนยกเฉยใจเย็น โอเคมาแล้วอาราเคนาฟ้าเราโอเคลงมามุมล่างครับเดินสักก้าวหนึ่งอุ้ยมันเพิ่งเล่นการไปโอเคตอนนี้แหละบ้าพอให้สวย เอาเรื่องจัด
Oppugno.
อุ้ยรอบนี้เจอเฮอร์ไมโอนี่ครับ ซึ่ง deck เฮอร์ไมโอนี่ส่วนใหญ่จะมีแต่เวทมนต์ครับไม่มี monster หรือมีอาจจะมีน้อยครับโอ้โหตายโหแล้วอย่างนี้เราจะใช้อวาคิดาฟ้าไม่ได้ครับ ก็ใช้ได้แหละแต่ว่าจะทีเดียวไม่ตายครับต้องใช้ต่อเลือดเอาหูยเย็น หูยเจ็บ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  คือเป็น deck เล่นเวทมนต์โดยเฉพาะเลยครับอุ้ยผ่าไปก่อนอุ้ยติดครับ โอ้โหต้องเคลียร์ครับไอตัวนั้นเก่งครับ
Expulso.
ไม่งั้นเรามาฟอยเราตายแน่นอนครับเพราะเจอตัวสายฟ้านั่นไป โอเคเราต้องต่อมันไปก่อนครับผม โอ้ยตายนี้เราต้องฆ่ามันด้วยเวทมนต์ครับเราไม่สามารถยิงทีเดียวตายได้มอนมันน้อยครับ deck นี้เฮอร์ไมโอนี่ ซึ่ง deck เราก็มอนน้อยเหมือนกันโอ้แล้วมันฝ่าลมมาทำไมวะนะโอ้โหฝ่าเพื่อมายิงตัวตุ่นบังอาจบังอาจเหลือเกิน <laughs> ความแน่วแน่ของเขานี่มันสุดยอดไปเลยครับ
Oppugno.
โอ้ยอะไรวะน่ะมันฆ่าจนได้ครับตัวตุ่นเรา โหดเกินเดี๋ยวเราแอบดีเราไม่โดนฟ้าผ่าอุ้ยหมดพอดีเดี๋ยว เกือบ โดนเผาที่เจ็บจัดเลย โอเคเดี๋ยวเราวนมาก่อน หุ้ยมีหมาด้วยแอบเสกมาเมื่อไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวใจเย็น ขึ้นแฮกกินไปก่อน บิดซิ่งไปบิดซิ่งไปโอเคเราต้องกำจัดไอ้ ปั๊บไม่ตายโอ้เลือดเยอะจัด ไม่ตายเหอะ โอเคมอนน่าจะไม่เยอะครับไม่รู้จะถึง4ตัวหรือเปล่า แต่เรากำจัดมันโดยที่ไม่ต้องใช้ดูก็ได้นะลองดู <laughs> ลองดูก็ได้มา
Incendio.
อุ้ยไฟอุ้ยเจ็บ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  แอบก่อนแอบในนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผัก มันเอาเรื่องเกินทำไมวะนี่ โอเคเราเผาไปก่อนครับเราต้องกำจัดทิ้งงั้นเราตายแน่เลือดเราต่ำกว่าครึ่งหลอดแล้ว โอเค สวยพาไปไม่โดนเฉย มันแอบอยู่ในหมอนมันไปไหนวะล่ะอุ้ยไอหมอนี่มันเล่นเก่งเล่นเก่งจัด เดี๋ยวโอ้โหพาไปก่อน ปั๊บสวยอันนี้เราเล่นมาฟอยได้แล้วอู้โดนช็อตใจเย็นมาเจอมาฟอยเราหน่อยแต่การชนะเดียวของเราคือมาฟอยยก2ไปเลยละกันยกสด สวยการมันโอเคเดี๋ยวเราฮิวก่อนงั้นเราโดนเวทไม่กี่เดียวตายแน่นอนครับเราชัวร์อู้หลบทันเกือบ
Incendio.
เฮ้ยมันวับเลยเล็กหนายิงไปเลยละกันอู้วัดไปเลยวัดไปเลยอู้เดี๋ยว เราจะตายแล้วก้าวเดินเราจะหมดครับก้าวเดินเราเดินได้4รอบครับผม โอเคเราพาไปก่อนวิ่งวับหนีเฉย Thunderstorm อีกแล้วฮิวก่อนเราใกล้ตายแล้วเหมือนกันครับฝ่ายใกล้ตายอุลบได้สวยงามโอเคเราเดินได้อยู่3รอบอุ้ยเราตายพาไปอีกฝ่ายเดินไม่ได้สวย เดินได้อย่างมากก็ก้าวเดียวอะรอบเนี้ยโอเค สวยครับพายุไปโอเควัดกันเลยเดี๋ยวจะตาย หลบก่อนสวย <laughs> เกือบแพ้